อ่ะก็สวัสดีครับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการทดลอง ด้วย Ansys Discovery อีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นของไหลนะครับ เป็น fluid นะครับ เกี่ยวกับแรงต้านของวัตถุในอากาศนะครับ เอาอากาศก่อนเพราะว่ามันอยู่ใกล้ชีวิตประจำวันของเรามากกว่า จริงๆมันจำลองอย่างอื่นได้นะครับ น้ำก็ได้ของเหลวอย่างอื่นก็ได้ ของไหลทุกชนิดนะครับ ก็จะยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับ เอาอากาศ ก็จะเริ่มต้นด้วยการทดลองเกี่ยวกับรูปร่างนะครับ รูปร่างของวัตถุมีผลต่อแรงต้านของอากาศยังไงบ้างนะครับ ก็จะวาดรูปร่างแล้วก็แก้ไขเอาเลยนะครับ ง่ายๆดีนะครับ ไม่ไม่ต้องทำหลายอัน เนื่องจากว่า Ansys Discovery เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือมันประมวลผลเร็วนะครับ เพราะว่ามันใช้ จี พี ยู ในการประมวลผลนะครับ มันก็จะเร็ว ความแม่นยำอาจจะสู้ Workbench ไม่ได้นะครับ Ansys Workbench ที่เป็น Fluid นะครับ มีการทำ Meshing ละเอียดละเอียดนะครับ ก็อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าด้วยความรวดเร็ว อันนี้เร็วกว่าแน่นอนนะครับ ก็จะคำนวณให้ดูคร่าวๆนะครับ ใครอยากทำการทดลองเป็นโปรเจกต์ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับอ่ะเริ่มต้นเราจะไปที่โมเดลนะครับ model mode ทำไมต้อง sketch ใน model mode เพราะว่ามันเร็วครับ มันมันเมนูมันจะได้ไม่รกหูรกตานะครับ อ่าก็อ่ามาที่ plane นะครับ new plane อ่าเลือกเลือกแกน y อันนี้ก็จะเอาแบบง่ายๆนะครับ เอาหน้าตัดง่ายๆ แล้วก็หันตาเข้าหาตัวเองครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เราจะให้ลมเข้าข้างนี้ ก็เอาเป็นรูปที่เป็นรูปทรงกระบอกก็แล้วกันนะครับ กว้างสัก ห้าสิบ แท็บหนาสัก ห้าสิบนะก็กด enter นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ pull นะครับ pull to หมุนให้มันเป็น isometric นะครับ เราจะหมุนรอบแกน x นะครับ ก็คลิกที่ surface แล้วมาคลิก revolve นะครับ มาเลือกแกน แล้วก็กด full pull นะครับ จิ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้จบนะครับ เรียบร้อยนะอันนี้คือสเก็ตง่ายๆนะครับ ของวัตถุนะครับ เราก็จะดูดูทางนี้ก็แล้วกันนะครับ จะให้อากาศไหลมาทางแกน x นะครับ แล้วก็ดูแรงต้านของอากาศนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ model mode กด Ctrl S Save ไป แล้วเราก็จะไปที่ Explore Mode เราก็ทำเป็น external flow นะครับ external flow ก็ให้ inlet ทางด้านซ้ายนะครับ ground Ground ก็เอาพื้นนะครับ เนื่องจากว่า external flow มันเป็นการตั้งค่าอย่างเร็วนะครับ มันก็จะต้องให้มี ground นะครับ ก็มันจะมีผลกับพื้นนะครับอ่าก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เอาพื้นออกก็ได้นะครับ เอาพื้นออกดูสิเอาพื้นออกมันก็ยังซิมได้นะครับ ก็ซิมได้เหมือนเดิมอ่า extend default อ่ะโอเค ก็ ปรับนิดหน่อยนะครับ มาที่ design mode แล้วก็ดึง ให้มันห่างออกจากตัว วัตถุนะครับ ก็ดึงลงไป ดึงเลยนะครับ ดึงซ้ายทีขวาทีนะครับ ให้มันห่างออกจากตัววัตถุนะครับ มันจะได้แม่นๆหน่อย เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้นะครับ อากาศมันไหลติดกำแพงก็จะมีปัญหา ดึงขึ้น ดึงลง ดึงออกมาข้างหน้า ใส่ dimension ได้นะครับ ถ้าต้องการทำการทดลองเพื่อความแม่นยำนะครับ ดึงไปข้างหลังนะครับ อันนี้เราก็จะมาดู turbulence กันอะไรกันด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็กำหนดความเร็ว inlet นะครับ ก็จะเป็นเอา เอาความเร็วคงที่ก่อนนะครับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที อยากเอาเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นผลเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะทำตอนต่อไปนะครับ เกี่ยวกับความเร็ว เป็นการทดลองเกี่ยวกับความเร็วนะครับ อ่ะเรียบร้อยเซฟไป อ่าดูด้านข้างนะครับ อ่าเรียบร้อย กด Control เมาส์กลางนะครับ เป็นการ pan อ่านี่เรียก pan นะครับ ก็กด Simulation เลยนะครับ กด Solve อ่ามันก็จะ ทำให้อากาศไหลนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เวกเตอร์ เวกเตอร์การไหลของอากาศ รอสักครู่นะครับ อ่ามันก็จะไหลปั่นป่วนนะครับ ประมาณนี้ อ่ามันก็จะมีแรงต้านนะครับ อ่ะก็ปิด enclosure ไปก่อนนะครับ enclosure เนี่ยเอาอันเดิม เราก็จะมาคำนวณ อ่ะ stop ไว้ก่อนนะครับ ถ้าพอใจแล้ว stop ไว้ก่อน มาคำนวณแรงต้านนะครับ การคำนวณแรงต้านเราจะไปที่ simulation tab อ่ามาที่ monitor นะครับ มันจะเด้งมาให้มาเราให้ให้เรามาเลือก variable ก่อนนะครับ เลือกเป็น force แล้วก็เลือกวัตถุนะครับ เราจะเลือก solid นี้ เลือก solid มันก็จะขึ้นแกน x แกน y แกน z นะครับ เราจะวัดแรง ที่กระทำกับผิวทั้งหมดนะครับ เป็นมันก็จะคำนวณแรงลัพธ์ให้เองนะครับ ไป direction ก็คือแกน x นะครับ แล้วก็มาเลือก surface นะครับ เลือก face ปึ๊บอ่าแล้วก็เมาส์ลากคุม ถ้าเลือก surface ได้มันจะคลิกเครื่องหมายถูกสีเขียวๆนะครับ มันก็สามารถกดได้นะครับ ก็กด อ่ามันก็จะเป็น force มาให้นะครับ แค่นี้แหละนะครับ กด escape ทิ้งไปนะครับ ถ้าเราอยากให้มัน เป็นแรงที่ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็จะ ซิมแบบ time independent เฮ้ย time dependent นะครับ ขึ้นอยู่กับเวลา ก็จะโชว์ detail นะครับ มันก็จะไล่เวลาให้นะครับว่าเวลานี้ แรงเป็นยังไงนะนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปแรงมันก็จะเริ่มนิ่งนะครับ มันก็จะแม่นยำกว่ากันนิดนึงนะครับอ่ะ เอาอันแรกก่อน ทรงกระบอกนะครับ แรงต้านมันจะเท่าไหร่ เป็นทรงกระบอกขนาด สิบเซนติเมตรนะครับตะกี้ห้าสิบอ่าห้าสิบคือรัศมี เพราะฉะนั้น เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรหรือ สิบเซนติเมตรนะครับ ไม่เยอะนะครับ อ่ะขออภัยลืม ลืมเปลี่ยนบอกว่าจะเอาอากาศตอนนี้เป็นน้ำอยู่นะครับ เป็น liquid คลิกขวา edit นะครับ เป็น air เรียบร้อยนะครับ กด solve ใหม่ ทำไมรู้ว่าเป็นน้ำเพราะว่าตะกี้ค่าค่าแรงต้านมันเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นของเหลวเนี่ยแรงต้านค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นอากาศ สังเกตดูนะครับ แรงต้านมันนิดเดียวนะครับ อ่าตอนนี้จะอยู่ที่อ่ามันมีมันขึ้นตัวเลขให้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นิวตัน ไม่เยอะนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นิวตัน อ่าแล้วก็พุ่งไปที่ หนึ่งจุดเก้า สอง สองจุดหนึ่ง อ่ามันก็จะ มีการไหลปั่นป่วนนะครับ มันก็ จะทำให้แรงต้านเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้คือ time independent มันก็จะ ไม่ใช่ time independent time dependent นะครับ มันก็จะ แปรผันนะให้เราเห็นความแตกต่าง เห็นแนวโน้มอะไรได้เยอะกว่าแบบ แบบที่เป็น อ่า static เขาเรียกนะครับ steady steady state นะครับ มันก็จะมานิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ด อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะแกว่งๆอยู่ตรงนี้นะก็ ถ้าพอใจแล้วนะครับ มันจะแกว่งอยู่ค่านี้ เราก็ stop นะครับ มันก็จะให้อันนี้มา อันนี้เราก็ลบออกก็ได้นะครับ clear previous นะครับอ่ะมันก็จะให้ค่าล่าสุด หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะอันนี้คือค่าแรกนะครับ มันจะบันทึกไว้ในกราฟแบบนี้ อ่ะต่อไปเราก็จะเปลี่ยน อันนี้เป็นหน้าตัดตรงนะครับ ต่อไปเปลี่ยนเป็นหัว โค้งๆนะ ข้อดีของ Discovery ก็คือมันสามารถดีไซน์เพิ่มได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าตัด ถ้าไม่มั่นใจก็ save scene ไว้ก่อนนะครับ มันสามารถ save ได้ มันอยู่ที่ Simulation Scene นะครับ ก็บันทึกไว้ Save current scene ให้ Save current scene หรือ Export image to ทู ดี นะครับ ก็เลือกลงก็ได้นะครับ ก็รูปที่หนึ่งนะครับ ก็บันทึกไว้ตั้งชื่อ ให้เราจำได้นะครับ จากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นอันที่สองนะครับ ผิวหน้าตัดเป็นทรงกลมนะครับเราก็จะสเก็ตเพิ่มเลยนะครับ มันง่าย มาที่สเก็ตนะครับ เลือกเป็นแกน Y คลิกไม่ถนัดซูมเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะแล้วก็ ไม่อยากหันเข้าตัวนะครับ ก็ right plane มันก็จะหันเข้ามาให้ สเก็ตรูปวงกลม จึกนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้ง มันตรงกลางไว้เนี่ย ซูมเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ซูมเข้าไป จึ๊บ จึ๊บมันจะ snap เองนะครับ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องคิดมาก ลบส่วนที่ไม่ต้องการออก แล้วก็มาที่ pull นะครับปึ๊บ เราก็จะใช้เทคนิคเดิมนะครับ ก็คือเลือกพื้นที่มาที่ revolve เลือกแกน แล้วก็ full path นะครับ ถ้าเราสเก็ตตะกี้พาสเก็ตใน Explore Mode นะครับ มันก็จะมีเส้นที่เป็นเวกเตอร์บังนะครับ ก็ถ้าไม่อยากสเก็ตใน Explore Mode ก็ไปสเก็ตใน Model Mode ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้บังเอิญสเก็ตได้ก็ สเก็ตในนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็น Solid อันเดิม นะครับ ทีนี้เราก็จะแก้ไขนิดนึงนะครับ อันนี้ ตัวนี้มันก็จะ เป็นเฉพาะ Surface ของทรงกระบอกนะครับ เราก็จะแก้ใหม่คลิกขวา Edit นะครับ ตรงนี้เราก็จะมาแก้เป็น Solid ตัวนี้ พื้นที่ตรงนี้เราก็จะ Active พื้นที่ทั้งหมดนะครับ เรียบร้อย มันก็จะสร้าง ถ้า Surface มันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะสร้าง Force ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น Force สอง ตะกี้จำไว้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า Force สองจะเท่าไหร่นะครับ ให้เดา ความเร็วเท่าเดิมนะครับ ค่าต่างๆเราไม่แก้นะครับ ความเร็วเท่าเดิมกด Escape ออกไป ตะกี้ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ทีนี้ โซฟใหม่ ถ้าตามทฤษฎีก็คือพอหน้าตัดมัน มันอะไรล่ะ มันโค้งนะครับแรงต้านมันก็จะน้อยลง อันนี้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ เริ่มน้อยน้อยน้อยดิ่งดิ่งดิ่งลงแล้ว ไม่รู้ไปหยุดที่เท่าไหร่ อ่าการ turbulence นะครับ มันก็ลดลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ การไหลปั่นป่วนก็น้อยลง อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมกระสุนลูกกระสุนปืนนะครับ มันเป็นหัวมน อ่ะก็เหตุผลนี้แหละ เห็นไหมครับ ค่ามันจะแกว่งค่อนข้างเยอะ ตอนแรกมันไหลนิ่งๆนะครับ พอมันเริ่มมีการแกว่งนิดเดียวก็จะเริ่ม เกิด turbulence ขึ้นแล้วนะครับ เกิดการไหลปั่นป่วนข้างหลัง แบบแกว่งมากเลยนะครับ เด้งขึ้น ศูนย์จุดเก้า ลงมาที่ ศูนย์จุดสี่ แต่ก็ถือว่าน้อยกว่าที่เป็นรูปร่างทรงกระบอกนะครับ อ่ารอให้มันนิ่งนะครับ มันนิ่งก็คือค่ามันจะขยับขึ้นขยับลงอยู่ใกล้ๆ กันนะครับ ไม่ไม่โดดมาก แต่กี้นี่โดดมากก็คือ ศูนย์จุดสี่ โดดมา ศูนย์จุดเก้า อะไรแบบนี้นะครับ ช่วงจังหวะที่มันยังไม่คงที่ อ่ะเราก็จะเห็นว่ามันเริ่มคงที่แล้วนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ แต่กี้ หนึ่งจุดเจ็ด ลดลงมา ศูนย์จุดสี่ แค่ใส่หัวโค้งเข้าไปนะครับ นะประมาณนี้ และจะลดลงอีกเหลือ ศูนย์จุดสี่ห้า สี่สอง สี่สาม นะครับอ่ะก็จะประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะใครอยากซิมต่อก็เดี๋ยวลองทำเองนะครับ หยุด อ่ะได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ อ่ะก็ save scene ไว้นะครับ ไฟล์ scene save to สอง ดี นะครับ ก็จะมีหนึ่งให้นะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นสอง save อันนี้ ศูนย์จุดสี่ นะครับนะก็บันทึกค่านะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ต่อไป มาที่ model mode ดีกว่า จะได้ให้ให้เห็นว่าไม่มีเส้นเวกเตอร์เองก็เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปจะทำหัวแหลมนะครับ หัวแหลมๆ ก็ลบอันนี้ออก เดี๋ยวลองลบก่อนครับ จะลบได้ไหม อ่าลบได้นะครับ ลบได้เลยปึ๊บ จะทำหัวแหลมนะครับ ก็ไปที่ Sketch Mode เลือกแกน Y มันไม่เลือก เลือกผิดนะครับ เลือกเลือกผิดก็เลือกใหม่ เลือกแกน Y นะครับ แล้วก็หัน Front View เข้าหาตัวนะครับ อันนี้จะสเก็ตเป็นรูปสามเหลี่ยม หนึ่ง สอง เอาหัวแหลมๆไปเลยนะครับ แหลมมากๆ ชึบนะครับ ใช้เทคนิคเดิมนะครับ Pull Mode ปึ๊บ เลือก Revolve รอบแกน X นะครับ แล้วก็เลือก Full Pull ชึบแหลม อยากให้แหลมแบบมันลบเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ก็คลิกนี่ แล้วก็ดึง ดึงให้มันราวเข้านะครับ ดึงทางหนึ่งไม่ไป ดึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า ไม่ถูกใจมาแก้รัศมีเอานะครับ เอาร้อยเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ เอาแบบหัวแหลม แหลมมากๆเลยนะครับ กับหัวโค้งอะไรจะเห็นผลมากกว่ากันนะครับ เรียบร้อย อ่าถ้าเปิด enclosure ดูนะครับ ก็จะเหมือนเดิม อ่าแล้วก็จะปิด enclosure เราจะไม่แก้ตรงนี้นะครับ มาที่ explore mode อ่าแล้วก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะมาแก้ ถ้าไม่อยากแก้นะครับทำใหม่นะครับ monitor Force เลือก solid นะครับ มาเลือก face ที่ว่างก่อนนะครับ เลือก face เสร็จ แกน x ถูกแล้วนะครับ กดเครื่องหมายถูก แล้วก็ดู detail ก็จะไล่ไล่ตามนี้นะครับปึ๊บแล้วก็เรียบร้อยนะครับ กด escape นี้ไป กด sim ตะกี้ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ มาดูปลายแหลมๆปลายแหลมๆนี้จะเท่าไหร่ อ่า มันพุ่งไป ศูนย์จุดหก อ่า จะน้อยกว่า ศูนย์จุดสี่ห้า ไหมนะครับ อ่า ก็ต้องดู รอดูกันนี่ครับ รอลุ้นตรงนี้ ตรงนี้ถ้ามันบังก็ปิดไปก็ได้นะครับ เอากราฟเดียวนี่แหละ ถ้าไม่ไม่อยากปิดก็ค่อยเปิดมาใหม่ครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า อ้าว ขึ้นไปแล้ว ศูนย์จุดเจ็ด ตะกี้มันพุ่งนะครับ มันจะแกว่งๆ เพราะว่าเวลาซิมมันจะเริ่มซิมจากเวลาเริ่มต้นนะครับ ศูนย์จุดหก อ่า ก็บางคนอาจต้องการความแม่นก็รอสักวิ สองวิ อะไรแบบนี้นะครับ ก็นอนรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าปรับความละเอียดตะกี้ปรับความละเอียดพูดถึงความละเอียดนะครับ ก็ถ้าความละเอียดน้อยมันก็จะเร็วนะครับ ถ้าความละเอียดเยอะมันก็จะช้า อันนี้ปรับขึ้นมาถึงครึ่งหนึ่ง ตอนแรกมันจะอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็อยากให้ละเอียดก็เลยปรับขึ้นมานะครับ อ้าว ศูนย์จุดสี่ห้า น้อยลงแล้วนะครับ เหลือ ศูนย์จุดสาม อ่า ประเด็นคือมันจะไป stable อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงหัวแหลมตามทฤษฎีก็คือแรงต้านมันจะน้อย น้อยกว่าหัวมนนะครับ เพราะฉะนั้นกระสุนความเร็วสูงเขาก็เลยทำหัวแหลมนะครับ ก็ที่ความเร็วสูงมันให้แรงต้านที่ต่างกันเยอะมากนะครับ อ่าก็จะมี turbulence อยู่นะครับนะก็จะอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดสาม เห็นไหมครับ หัวแหลมกับหัวมนต่างกันไม่เยอะนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า กับ ศูนย์จุดสาม ต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่งห้า นิดเดียวนะครับอ่ามานิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับอ่าก็ต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่ห้า อยู่ อ่ะก็จะพอแค่นี้นะครับ มันมานิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสี่ห้า ไอ้ ศูนย์จุดสามห้า สี่ห้า นะครับ ใช่ดิ ศูนย์จุดสามห้า สามหก สามหก เป็นสามสี่ห้า นะครับ ไม่ใช่สี่ห้า ศูนย์จุดสาม นะครับ อยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดสามห้า สามหก นะครับ ตะกี้ ศูนย์จุดสี่ห้า อ่ะ ก็จะพอแค่นี้นะครับ ก็จะเห็นว่า รูปร่างของกระสุนนะครับ ถ้าหัวแหลมยิ่งแหลมมากแรงต้านยิ่งน้อยนะครับ อ่ะ ก็ที่เรียนมาพอมาทำในโปรแกรม Ansys Discovery นะครับ เราก็จะเห็นผลชัดขึ้น เหมาะสำหรับการทดลองในห้องเรียนนะครับ นำเสนอคุณครูเนี่ย เนี่ยก็จะเหมาะนะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดนะครับ อันนี้ไม่ได้อะไรหรอกนะครับ มันมันฟรีนะครับ ก็ใช้สำหรับสอนนักเรียนในโรงเรียนนี่แหละนะครับ พอดีก็จะสอนที่โรงเรียนด้วยนะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำเกี่ยวกับความเร็วนะครับ อ่ะ ก็จบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ